เยอะเลยค่ะ เยอะเยอะเก็บค่ะเก็บ นี่ค่ะ นี่ใบไม้ เห็ด เอาค่ะนี่เจอแล้วนี่ งามๆ อยากได้มานานแล้ว เจอแล้วค่ะ เจอนางงามแล้วค่ะ นางงามของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวกองไว้ก่อนต้นหนึ่ง นี่จ้า นี่เลย สวยๆเลยค่ะ จะโดนแทะบ้างแต่ยังสวยอยู่ นี่จ้า ก็นี่ โอ้ย นิ่มมากเลยตอนนี้ ได้มีหลายดอกอยู่ค่ะนี่ไง เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อนเนาะ นี่จ้าเพื่อนๆเลยดอกนี้ต้องเอา ดอกใหญ่มากเลย <coughs> ดูมันลุ้นกัน ดูค่ะดู เพื่อนๆดูค่ะ งามงามค่ะ ดอกนี้ ได้อย่างนี้สัก2 โลนะ เห็นไหมนี่เห็ด เพื่อนดูค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ละมุดละมุดละมุด มุดมุดมุด <laughs> เก็บเก็บเก็บ นี่จ้า โอ้ยอ่อนมากเลยค่ะ อ่อนมากเลย นี่จ้ะ ทีแรกว่าหิมะจะลงมาทางนี้ ตอนนี้เนี่ยอยู่แต่ทางเหนือก่อนนะคะ ก็รอบหน้าคงไม่พลาดค่ะ กลายเป็นร้อนขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 องศาเงี้ยค่ะ ร้อนขึ้นมาค่ะ ดูที่มีอีกไหม เห็นเห็ดใช่ไหมคะนี่ โอ้ยเห็ดเขานิ่มไปเลยค่ะ นี่จ้ะ โอ้เสียดายจังเลยเห็ดนิ่มเลยค่ะ อู้นี่นี่นี่ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้จัง นี่คือเห็ดที่พี่สาบอกว่ามันเป็นยาเราเด็ดไปหน้าดอกนี้ เนี่ยพี่สาใช่ไหมคะ มาดูอยู่หรือเปล่า ต้นไม้ที่ล้มเนี่ยมันน่าจะเป็นต้นเดียวกัน เนี่ยใช่ไหมที่เป็นยา นี่ลงเขาค่ะ ก็ไปเจอที่เราจอดจักรยาน อันนี้เป็นเขานะ เรากำลังเดินลงค่ะ แล้วก็จะกลับแล้ว แถวนี้เห็ดหนังไก่จะเยอะนี่ เราเจอเห็ดหนังไก่ ดูดิใช้ได้ไหม ยังโออยู่เลย นี่จ้า นี่ด้วย โอ้ย โรยราเลย หมดแรงไปแล้ว เพราะโดนน้ำมาก โอ้ย นี่ก็โดนน้ำเยอะ จะได้จังเลย ได้แค่นี้จะโดนน้ำเยอะ เราก็จะเจอเห็ดหนังไก่แต่ว่าฝนตกเยอะมากเลยอ่ะ เขาเลย เนี่ยดูนิ่มๆไปอ่ะ ยังพอได้อยู่ดอกนี้ ดูดอกนี้ ดอกนี้ก็ นี่จากขาโห กำลังกินเลยได้อยู่จ้ะ 2 ดอก สรุปเราได้เห็ดหนังไก่นี่ กลับแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ นี่เป็นรอย อะไร รอยหมูป่าค่ะ ก็มาขุดคุยหาอาหารตรงนี้เพียบเลย เพื่อนคะเห็ด ทัด มันเหมือนมีคนมาเก็บแล้วอะค่ะ มีรอยอยู่ แต่ว่าเราเจอเห็ด ที่คิดว่าเขาไม่กินนะ คือเห็ดหนังไก่ วันนี้หนังไก่ล้วนๆค่ะ เพื่อนดูเลยค่ะ หนังไก่ล้วนๆ เพื่อนๆค่ะ ไม่อยากเชื่อเลย นี่จ้ะ ยาวอยู่ค่ะ เห็ดหนาวเปียกน้ำมากค่ะ จ้า ดอก มีอีกไหม นี่ อันนี้ ยาว เพื่อนๆดูดิ ยาวยาว จะให้เพื่อนๆดูนี่เห็ดหนังไก่เขาโตไม่ได้ค่ะ เขาโตไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนตก นี่จ้ะ เน่าหมดเลย นี่ เห็ดหนังไก่ยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็ดหนังไก่ นี่ค่ะ ยาวมานี่เลย นี่ น่าจะยาวไปไม่รู้ยาวไปไหน นี่ เห็ดหนังไก่ ดอกโตไม่ได้ค่ะปกติมาจะได้ดอกใหญ่ๆนี่มันฝนมันตกเยอะจ้ะ ดูแล้ว นี่จ้าเพื่อนๆนี่ เป็นดงอยู่เลยจ้ะ เขาหลบความหนาวนะ ก็เด็ดเอาแล้วกัน นะคะ เด็ดเท่าที่เด็ดได้จ้า เอาเท่าที่เอาได้จ้ะ เพื่อนๆดูสิคะเนี่ยเดินไปเดินมาเป็นดงเลยค่ะนี่ อะไรกันนี่ดูนะคะ ดูจ้าดูเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะเยอะเยอะเก็บค่ะเก็บ เยอะค่ะเยอะ ขาโอเคเลยค่ะ ใช้ได้ดีทีเดียวนี่ค่ะ ต่อจ้า ได้เยอะอยู่จ้า